หาผลลบ 50 ลบ 12 ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 0 หลักหน่วยเป็น 2 ตัวตั้งเป็น 0 ตัวลบเป็น 2 นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบยังทำการลบไม่ได้ ต้องขอยืม มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 5 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 4 ทำการลบหลักหน่วย 10 ลบ 2 มีอยู่ 10 เอาออกไป 2 เหลือเท่าไหร่คะ มีอยู่ 10 เอาออกไป 2 เหลือ 8 10 ลบ 2 เท่ากับ 8 ทำการลบหลัก 10 หลัก 10 เป็น 4 หลัก 10 เป็น 1 4 ลบ 1 มีอยู่ 4 เอาออกไป 1 เหลือ 3 4 ลบ 1 เท่ากับ 3 ก็จะได้ว่า 50 ลบ 12 เท่ากับ 38